สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเที่ยวทั่วจีนสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราอยู่กันที่พระมหาจักรพรรดิพระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะ อีกชื่อเนี่ยเรียกชื่อสั้นๆ ได้ว่าเป็นมูลนิธิเจ้าแม่กวนอิมโอ้โหพอเราขับรถเข้ามาเนี่ยนะคุณผู้ชมนะเราจะเห็นถึงความกว้างใหญ่อลังการมากๆ เรียกได้ว่าใครที่เคยขับรถผ่านนะคะ หรือว่าเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่ายังไม่ทราบว่าข้างในเนี่ยนะคะ มีเรื่องราวความเป็นมาที่น่าสนใจยังไง เดี๋ยววันนี้เรานัดวิทยากรไว้หนึ่งท่านเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมทางด้านในกันเลยพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะส้มเข้ามาอยู่ทางด้านในของมูลนิธิพระมหาจักรพรรดิพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ หรือชื่อสั้นๆเนี่ยก็คือมูลนิธิเจ้าแม่กวนอิมค่ะ สวัสดีพี่เที่ยงค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับพี่เที่ยงวันนี้นะคะ ผู้ที่จะให้ข้อมูลกับเราคุณผู้ชม พี่เที่ยงถามก่อน ตรงที่เป็นที่ตั้งของมูลนิธิแห่งนี้เนี่ยก็คือเป็นทางกลับไปกรุงเทพใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ก็คือจริงๆบางคนสงสัยว่าเป็นปทุมหรืออยุธยา
ค่ะ อ่า
ต้องบอกว่าเป็นเขตติดต่อก็ยังไม่เชิง
ค่ะ ค่ะ
เป็นเขตอยุธยา
ค่ะ
อำเภอบางปะอิน
อืม
แต่วิ่งอีกประมาณ6กิโลก็จะเป็นเขตของปทุมธานี
อ่าอยู่ระหว่าง
ฉะนั้นมันจะอยู่เส้น 347
อืม
จะเป็นเส้นอีกเส้นหนึ่ง
ค่ะ
ที่จะไปศูนย์ศิลปาชีพบางไทรได้
นี่นะคะ
มันก็เลยไม่ได้ติดเส้นหลักสายเอเชีย
ค่ะ ก็คือระหว่างที่เราขับรถที่จะไปทั้งประทุมก็ได้ หรือจะไปอยุธยาก็ดี
ใช่ อยุธยาอ่างทองไปได้หมดเลยใช่
ใช่ไหม เราจะเห็นอยู่ทางซ้ายมือคุณผู้ชมแบบที่แบบใหญ่ๆเลยนะ ที่นี่เนี่ยพี่เที่ยงขา ที่ตั้งประมาณกี่ไร่ เคยแบบพอวัดไหม
ตอนนี้ ตอนนี้400ไร่
จริงป่ะ ที่เราเดินอยู่ในเนี้ยเหรอ
จริงครับ ที่เดินอยู่ใช้ประมาณ 40ใช่
40 ไร่ ก็เยอะแล้วนะ
เพราะ ที่400ไร่เนี่ยเราเตรียมพื้นที่ให้กับเจ้าแม่
ค่ะ
กวนอิม
อืม
สี่หน้าเนี่ย
ค่ะ
จะมาความสูงเทียบเท่าตึก16ชั้น
โอ้โห
ตอนนี้แกะอยู่ที่เมืองจีนใช้หินก้อนเดียว
น่า ค่ะ
อย่างเจ้าแม่ที่เห็นเนี่ยหินก้อนเดียวไม่มีการเอามาต่อไม่มีการเอามาปะเปอะอะไร
อืม ค่ะ ค่ะ
แกะพลาดปุ๊บก็เปลี่ยนหินก้อนใหม่
โอ้โฮ
เทพทุกองค์ที่เห็นเป็นหินเนี่ยเป็นหินทราย
ค่ะ ค่ะ
แกะคือใช้หินก้อนเดียวทั้งหมด
อ
ไม่ใช่ว่าหินก้อนเดียวแกะได้หลายองค์องค์หนึ่งคือหินก้อนเดียว
ืม อืม หนึ่งองค์หนึ่งก้อนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสมมุติแกะสลักแล้วพลาด
องค์หนึ่งก็ ใช่ ใช่ พลาดก็คือก็แกะใหม่เปลี่ยนเลยเพราะว่าศาสตร์ถ้าเป็น
เปลี่ยนเลย
ศาสตร์จีนจริงๆเนี่ย เทพทุกองค์ถ้าบิ่นหรือหักเนี่ยเขาจะไม่ใช้แล้ว
ใช่ไหมนะคะ
ใช่มันจะไม่เป็น สิริมงคลแล้ว
ค่ะนะพี่เที่ยงไหนๆคือมาที่นี่ละอยากรู้สมมุติว่าคนที่ไม่เคยรู้จักเลยมูลนิธิเจ้าแม่กวนอิมที่ตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยเอาจริงแล้วมีมานานยังคะ
มันก็ มีมา10 ปีแล้ว
10 ปี10 กว่าป
10 กว่าปีใช่10 กว่าปี10 กว่าปีใช่ครับ
ี พี่เที่ยงส้มอยากจะให้เล่าของประวัติที่นี่สักเล็กน้อยได้ไหมคะเผื่อคุณผู้ชมหลายท่านไม่เคยมาจริงๆอย่างเงี้ยค่ะเขาอยากทราบกันหน่อย
เขาเริ่มทีแรกเลย ก่อนที่จะมีมูลนิธิตรงเนี้ย
อืม
ที่พระอาจารย์ได้สอบถามพระอาจารย์พระอาจารย์ว่า
ค่ะ
เริ่มแรกเลยสมัยก่อนเนี้ยเจ้าแม่กวนอิมคนเราจะไปไหว้ได้ก็ต้องมีตังค์ เพราะหนึ่งไม่ต่างประเทศก็ภาคใต้บ้านเรา
อืม อ
ฉะนั้นืในการเดินทางไปกลับเนี่ยมันใช้เวลามันใช้ทุนในการเดินทางเยอะ
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นพระอาจารย์เลยสร้างที่นี่เป็น
อืม
เจ้าแม่กวนอิมเพื่อให้ทุกคนได้เข้ามากราบไหว้ใกล้ๆไม่ต้องไปไกลถึง
อืม อืม
ภาคใต้
อ๋อ
มันก็เลยเป็นที่มาของมูลนิธิเจ้าแม่กวนอิม
ค่ะ นะคะเห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยก็ไม่ใช่เฉพาะของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคุณผู้ชมต้องเข้าใจแบบนี้ยังไง
ใช่ ที่นี่ทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกัน
ค่ะ
คนที่มาทำบุญก็คือเจ้าของ
อืม
ไม่มีคนใดคนหนึ่งบอกผมบริจาคไปเยอะนะไม่ใช่
อืมอืมอืม
คุณบริจาค50 ตังค์25 ตังค์คุณก็เป็นเจ้าของร่วมแหละ
ค่ะ
เพราะที่นี่เราสร้างให้กับทุกคน
เนาะ ทุกคน
แต่ต้องบอกก่อนว่าที่นี่เราไม่ได้ทำเป็นธุรกิจ
ค่ะ
ไม่ได้ทำเป็นพุทธพาณิชย์
อ่า
ฉะนั้นท่านที่จะมา
อืม
รบกวนทานข้าวหาอะไรทานมาให้เรียบร้อย
อันนี้ต้องบอกนิดนึง
ใช่เพราะของเราไม่มีอะไรขายนะครับ
<laughs> ค่ะ
ยกเว้นเรามีน้ำแก้วไว้บริการ
ทีนี้เข้าเรื่องดีกว่าเรามาวันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมอย่างแรกคือเราอยากจะมาสักการะองค์เจ้าแม่กวนอิมต้องพูดแบบนี้ถูกไหมคะทีนี้ที่นี่นะคะคุณผู้ชมเขาพิเศษมากจะมีทั้งหมด4ปางด้วยกันอยากให้พี่เที่ยงได้อธิบายแต่ละปางยังไงคะ
ถูกครับ ใช่ครับ คืออาจต้องบอกก่อนว่าที่นี่จะเรียกเป็นปางไม่ได้
ต้องเรียกยังไงเอ่ย
ต้องเรียกเป็น 4 ประเทศหรือ 4 หน้าใช่
4 ประเทศ 4ประเทศหรือ4 หน้านะ
ในองค์เดียว ในองค์เดียว
โอเคเรียกให้ถูก
ใช่เพราะว่าจะมีหน้าไทย
ค่ะ ค่ะ
หน้าจีนหน้าเกาหลี
ค่ะ อืม
และก็หน้าญี่ปุ่น
ตามความเชื่อเวลาที่มีคนมาสักการะขอพรเจ้าแม่กวนอิมทั้ง4พักก็จะขอพรแตกต่างกันไปค่ะใครที่จะขอพรในเรื่องทรัพย์สินเงินทองให้ขอพรกับเจ้าแม่กวนอิมหน้าไทยมือถือต้นหลิวและแจกันส่วนใครที่อยากจะขอพรด้านความคล่องตัวในธุรกิจการงานให้ขอพรกับเจ้าแม่กวนอิมหน้าจีนมือถือธรรมจักรและม้วนกระดาษ ใครที่อยากประสบความสำเร็จในทุกประการให้ขอพรกับเจ้าแม่กวนอิมหน้าเกาหลีมือถือดอกบัวและลูกประคำและสุดท้ายค่ะใครที่อยากจะขอพรในเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์หรือขจัดสิ่งไม่ดีในชีวิตให้สูญหายไปให้ขอพรกับเจ้าแม่กวนอิมหน้าญี่ปุ่นมืออุ้มเด็กและมือถือแส้ทั้งหมดที่ส้มพูดมาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ช่วงหน้าส้มจะพาคุณผู้ชมไปร้านอาหารจีนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หน้าตาอาหารจะเป็นยังไง อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ค่ะ ส้มชวนชิม โอ้ยเอาเชฟ <laughs> เชฟไม่ห้ามเลยคุณผู้ชมคือแบบต้องร้องว่าหูยเลยอะคือแบบว่า มันเยอะมากจริงๆนะคะ วันนี้ค่ะต้องบอกว่าเราจะมาชิมกันให้หนำใจหนำพุงเลยนะคะ ปกติเนี่ยถ้าเราจะมาร้านอาหารเราก็ต้องสัมภาษณ์เจ้าของถูกไหมวันนี้อยู่กับทั้งเจ้าของแล้วก็เชฟด้วยนะคะ ขอต้อนรับเชฟซิดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ วันนี้ถ้ากินไม่หมดห่อกลับบ้านได้ไหมคะ
นะฮะ ยินดีฮะยินดีเป็นอย่างยิ่งวันนี้ดีใจมากที่ ได้ให้ผมมาได้มาโชว์อาหารแบบนี้ครับผม
นะคะปกติเนี่ยเอาจริงๆนะคุณผู้ชมตอนแรกเข้ามาเข้าใจว่าเจ้าของเนี่ยโอ้โหแน่นอนแล้วลุกได้เลย
ครับ
แต่บอกว่าจริงๆแล้วเป็นเชฟด้วยถูกไหมคะ
ครับ ครับผม
ร้านนี้คุณผู้ชมไม่ธรรมดานะ เรามาถ่ายกันที่บ้านนะ ไม่ได้ถ่ายกันที่ร้านส้มอยากจะให้เล่าคอนเซปต์กว่าจะมาเป็น
อ่า
หลงจานะคะ
อ๋ออ่า
เอาอย่างเป็นยังไงเป็นมายังไงอะ
ได้ครับก็คือว่าตัวผมเองอ่ะเป็น Executive Chef อยู่โรงแรม 5ดาวใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยด้วยอารมณ์ผมอยากจะเปิดร้านอาหารร้านหนึง
ค่ะ อืม อืม
เออไงดีนะความรู้สึกเราอยากจะย้อนกลับไปในเวลา วันวานแบบวินเทจ
ค่ะ
ผมก็เลยเอาอาหารที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นในแนววินเทจได้ที่ผมถนัดก็เป็นอาหารจีน
อืม นี
นะครับ
่
แล้วผมก็มาเปิดที่อยุธยานะครับเรามาเปิดเป็นแนวสไตล์ chef's table
อื ม
Chinese vintage ที่บ้านดีกว่า
ค่ะ
นะครับทีนี้ผลตอบรับของลูกค้าก็เริ่มมาแล้วเริ่มมีการจองเป็น private มากขึ้นนะครับ
อืม
หลังจากนั้นก็จะมี Delivery ด้วย
อ๋
ซึ่งบอกฟังว่าเอ๊ะกลายว่ายอดขายแบบเนี้ยการทำแนวเนี้ยดีกว่าเยอะผมก็เลยโอเคงั้นเราลุยตรงนี้ดีกว่าเป็นแนว
อ อา
chef's table
อืม
ซึ่งตอนนี้คิวจองต่างๆนะครับก็ยาวไปถึงปีหน้าแล้ว
ค่ะ อ๋ออะไรนะคะ
จริงๆฮะยาวไปถึงปีหน้าแล้วครับ
จริงเหรอคะ เดี๋ยวนะคุณผู้ชมที่เราอัดรายการกันนี่ก็ยังไม่ปลายปีนะคะก็ออนในช่วงแบบท้ายๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่า
ครับ
ปีหน้าเนี่ยโหยต้องจองกันขนาดนี้เลยเหรอเพราะว่าอะไรอันนี้อยากให้
เพราะว่าเราจะรับ
เมาให้เราฟังหน่อย
วันละสองรอบนะครับนอกจากว่าจริงๆแล้วก็มีลูกค้ามาขอเราแต่เราบางทีเราก็จัดคิวให้บางวันเรารับได้ถึง3รอบนะครับ
สองรอบ อืม อืม
ตัวจำนวนลูกค้าที่จะมาที่ร้านนะครับก็จะมาได้ประมาณสัก8 ถึง 10ท่าน
อืม
นะครับ ก็จะจองเมนูมาก่อนเราก็นำเสนอเมนูไปทางอีเมลหรือว่าทางไลน์นะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็นัดเวลากันลูกค้าลูกค้าวันนี้คิวเที่ยงนะถ้าไม่ได้ก็เอาเป็นคิว5 โมงเย็นนะเราเปิด2รอบครับ
อืม นี่นะคะคุณผู้ชมสองรอบดีเขาไม่ได้มีอย่างสองอย่างนะคะคุณเขามีเป็นหูยอันนี้กี่อย่างนะคะ
อันนี้ทั้งหมด13อย่าง
13 ตอนแรกนัดมาทีมงานบอกพี่ส้ม 10 สักพัก 12 แล้วพี่สักพัก 13
ครับ
ดีนะคะไม่ใช่ไม่ดี
<laughs>
<laughs> ถ้าเรามาอยุธยาเนี่ยพูดตรงๆนะเราจะได้ยินคำว่ากุ้งเผาอร่อยถูกไหมคะก็จะเป็นผัดไทยแต่ถ้ามาอยุธยาปุ๊บเนี่ยลองมากินอาหารร้านนี้ดูเป็นอาหารจีนส้มอยากทราบก่อนที่เราจะชิมกันนะร้านนี้ชื่อว่าหลงจา
อืม หลงจา
อยากทราบชื่อร้านมีความหมายไหมคะ
มีความหมายครับหลงหลงนี่เป็นคำสำเนียงใกล้เคียงกับหลงมังกรแต่ผมใช้หลง
อืม
ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับส่วนจา
ค่ะ
ยายายาภาษาจีนแปลว่าเป็ด
อืม
นะฮะส่วนจานั้นเป็นชื่อภรรยาผม
อ๋อ
ผมเลยเอาคำพ้องเสียงมาเป็นหลงจา ครับ
ภรรยายิ้มอยู่นู่นนะคะ
<laughs>
<laughs> เอานะคะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะในการแนะนำเมนูต่างๆกันเลยค่ะเชฟซิดคะส้มอยากทราบถึงนี้ด้วยนะคุณผู้ชมที่นี่อย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยคือขออนุญาตหยิบได้ไหมคะคุณคะนี่ค่ะทั้งช้อนส้อมนะคะแล้วก็แบบว่าถ้วยชามตะกงตะเกียบนี่คือแบบสวยแบบคืออยากเอากลับบ้านเลยอ่ะมีคนพูดเหมือนส้มไหมว่า
ครับ อ่า ครับ พูด
อยากได้กลับบ้านโอ้โหดีงามมาก
อ่า พูดครับแต่คือจริงๆแล้วผมอ่ะกับภรรยาชอบสะสมจานจริงๆแล้วจานเนี่ยมันก็มีอารมณ์ความรู้สึกเวลาเราทำอาหารลงไปแต่ละจานมีอารมณ์ของอาหารต่างกัน
ค่ะ อืม ใช่ไหม อืมค่ะ โอ้โห
ผมก็เลยสะสม
ตายแล้วไปถึงอารมณ์ของอาหารแล้วว่าเหมือนใส่เสื้อผ้าแต่ละคนอารมณ์นะคะอ่ะเอาล่ะเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะเชฟค่ะขออนุญาตเรียกเชฟได้ไหมคะ
ครับ <laughs> อืม ครับ ได้ครับเชฟซิดครับ
นะคะเมนูไหนก่อนดีคะเยอะมากจริง
เมนู ผมแนะนำเมนูเป็ดพันช่างแล้วกันครับ
นี่เล
ตัวนี้เป็นเป็ดที่เราลมควันด้วยกลิ่นไม้หอมนะครับก็จะเสิร์ฟสไตล์แบบห่อแป้งเป็ดปักกิ่งนะครับ
ย ค่ะ อืม
มีซอสทั้งหมด5ชนิดนะครับ
โอ้โห
ตรงนี้เป็น
ค่ะ
ซอสเซี่ยงไฮ้นะครับผม
อืม
นี่เป็นซอสเป็ดย่างฮ่องกงครับผมพริกดองซีอิ๊วหวาน
ค่ะ
ครับ ซอสเป็ดปักกิ่ง
ค่ะ
ตัวนั้นมัสตาร์ดครับ
อืม
แป้งเป็ดปักกิ่งนะครับ
ค่ะ
การทานก็ประมาณสไตล์เป็ดปักกิ่งเพราะว่าเป็ดพันช่างเราอะแตกต่างกับเป็ดปักกิ่งนิดเดียวเพราะว่าจริงๆแล้วเทคนิคการย่างหนังกรอบคล้ายกัน
อืม ค่ะ อืม
นะครับแต่เทคนิคของเป็ดเราลมควันด้วยกลิ่นไม้หอมนะครับก็จะมีกลิ่นไม้ที่ผสมมีกลิ่นของไม้ซากุระกลิ่นไม้โอ๊กผสมรวมกัน
โอ้โห อ๋
นะครับก็
อ
จะให้ texture หรืออารมณ์ตอนทานนะและกลิ่นนะมันเพิ่มขึ้นมา
ต่อกันดีกว่าค่ะเชฟขา
ครับ อ่ะ
ทางไหนอีกแล้วเนี่ย
ทางนี้แล้วกันครับอันนี้ก็บะหมี่เป็ดย่างนะครับ
<laughs> นี่ค่ะ อืม
ส่วนตรงนี้เป็นบะหมี่ขาเป็ด
ค่ะ
นะครับจะเป็นขาเป็ดไซส์
อืม
XL ก็ตุ๋นนานกว่า2ชั่วโมง
โอ้โห
นะครับให้เปื่อยยันเอ็นเลยละลายในปาก
อย่างนี้เลยใช่ไหมนี่ละลายในปากได้เลย XL
XL ครับเป็นไซส์ใหญ่นะครับผม
โอ้โห นะคะต่อเลย
ครับ ตัวนี้เป็นเป็ดกรอบคั่วพริกเกลือนะครับก็
นี่
กัดเข้าไปกรึบ
กรึบ
กรอบยันอะตอมกรอบลึกนะฮะกรอบลึกกรอบลึก
นี่คือภาษาเชฟหรือเปล่าวะใช่ไหม
<laughs> เป็นภาษาอารมณ์เชฟ
อ๋ออารมณ์เช
<laughs> ครับถัดไปเป็นเนื้อแดงฮ่องกงนะครับใช้เนื้อส่วนริบอายหรือส่วนที่อยู่ในร่องกระดูก
ฟ <laughs> ค่ะ ค่ะ
นะครับร่องซี่โครง
อืม ค่ะ
โอเค
ค่ะ
อันนี้เป็ดย่างนะครับเป็ดย่าง
อันนี้ นะคะ
นี้เป็นกุ้ง
นี่
คั่วพริกเกลือครับ
ชอบอันนี้ชอบชอบ
ครับ
นะค่ะแล้วต่อมาคือ
ถัดมาเป็นปลากระพงขาวราดด้วยซอสดอกบัวแดงนะครับ
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ฮะ
ค่ะ
เต็มจานลูกค้าสั่งเป็นประจำครับ
อันเนี้ยเหรอคะ
ใช่ฮะเพราะว่าเขาเวลาลูกค้ามาครอบครัวหรือมาเขาจะเมนูไหนดีที่จะทำให้ทั้งครอบครัวทานได้หมด
อืม
เขาจะสั่งตัวนี้
แต่ทีนี้ปกติร้านอื่นๆที่เราเห็นคุณผู้ชมก็จะเป็นปลาแบบแบะๆเนาะ
นะฮะ
นะคะหรือไม่ก็อาจจะเป็นชิ้นๆแต่อันนี้ขอนิดนึงทรงสูงมากเลยค่ะเชฟค่ะ
ฮะ ครับ
<laughs> นี่เราตกแต่งยังไงอะอยากทราบจังเราทำยังไงให้มันดูสวยงามมากๆเลยอะ
ตกแต่งนะครับ ผม อ่า ผมแล่เนื้อปลาออกมาก่อนนะครับแล้วก็ดัดปลาให้เป็นแนวโค้งแล้วก็ทอดเพื่อให้เซ็ตตัวนะฮะ
ค่ะ อืมอ่า
หลังจากนั้นก็ทำปลาสไลด์มาแล้วก็กรีดเป็นเส้นเพื่อให้
โอ้
บานๆเหมือนดอกไม้นะครับหลังจากนั้นผมก็เคี่ยวบ๊วยแล้วก็น้ำตาลนะครับ
ค่ะ
จนเป็นซอสบ๊วย
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็จะมีกลิ่นไอของดอกไม้ นิดหนึ่ง
ต่อค่ะ
ครับอันนี้เป็นขาไก่น้ำแดงนะครับเห็ดหอมนี่ก็นุ่มมากนะครับ
ค่ะอ๋อ ใช่ไหมดูสีน่าทานมากเลยอะนะคะ
นะ ตัวนี้ลูกค้าจะจองมาล่วงหน้าอย่างมากครับเพราะว่า
ค่ะ
เป็นเมนูถือว่าเป็น signature หนึ่งตัวเป็นหางวัวนะครับหางวัวตุ๋นยาจีน
ค่ะ อืม อื
นะครับ
ม
ซึ่งบอกให้ฟังว่าทั้ง texture ทั้งเนื้อหนัง นุ่มมาก
ค่ะ
เพราะเราใช้ slow cook เรื่อยๆประมาณ4ชั่วโมง
โอ้โห
ครับเรื่อยๆแล้วก็เสิร์ฟพร้อมรากบัว
ค่ะ
ครับมันโถ
นะคะ นี่ต้องทานคู่กันด้วยนะคะและสุดท้ายัเลยใช่ไหม
ครับผม ครับส่วนต วนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งซอสเสฉวนครับ
ค่ะ
กุ้งเต็มคำ
ค่ะนี่เน้นๆเน้นๆที่บอกสุดท้ายคือแค่อาหารคาวเท่านั้นนะคุณผู้ชมแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยน้ำจิ้มเขาครบครันมากคือเรียกได้ว่าแบบไม่ห่วงเลยอ่ะอิ่มแน่ๆทีนี้มาของหวานกันหน่อยชอบชอบชอบมาค่ะ
เน้นๆครับ ครับ อ่ะ ของหวานนะครับ นะ ของหวานเป็นบัวลอยน้ำขิงสี่เซียนนะครับก็จะมีไส้ไข่เค็มมีงาดำนะครับอยู่ในนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เสริมด้วยแปะก๊วยน้ำขิง
โอ้โหเมนูนี้ถ้าเป็นของหวานคนสั่งเยอะ
ฮะ ครับผม
ใช่ไหมคะนะต่อเลยค่ะยังมีอีกนะคุณผู้ชมนะ
อ่า ตบท้ายเราจะมีล้างปากนะก็จะเป็นขนมเปี๊ยะล่องนภาเสิร์ฟกับชาจีน
ค่ะ ค่ะ ชาจีนนี่ก็มีชาจีนด้วย
อ่า ครับผม
นะคะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าตอนนี้คิดในใจอย่างเดียวว่า จะกินหมดไหมเนี่ยเชฟขาก่อนเราจะปิดกันในช่วงนี้ทั้งหมดนี้ที่เห็นคือเชฟซิกทำเองหมดเลยเหรอ
ครับ ใช่ฮะเป็น
คนเดียวปะคะ
recipe ของผมตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยผมสะสมมาจนมาเป็นวันนี้ ครับผม
หรออยากจะรู้ว่าเราคร่ำหวอดในวงการเชฟมากี่ปีสักกี่ปี
ผมประสบการณ์ของผมประมาณ21ปีได้แล้ว
โอ้ไม่ธรรมดาเลยอะ
ครับ
ทำคนเดียวเตรียมคนเดียวทุกอย่าง
อ่ะตรงนี้ผมมีทีมน้องน้องสาวคอยช่วยเป็น back ให้ผมด้วยนะครับส่วน recipe ต่างๆอัตราการชั่งตวงตักผมเป็นคนรังสรรค์มันขึ้นมา
อืมอืม ค่ะ นี่
ครับ
เอาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะให้เชฟซิดนะคะได้ฝากเลยแต่ต้องย้ำคุณผู้ชมนิดนึงว่าตอนนี้คิวของเขายาวจนถึงปีหน้าใครอยากจะมาที่นี่ยังไงบ้างปักหมุดได้เลย
ครับ อ่า โอเคก่อนอื่นนะครับโทรจองนะครับมาที่ร้านหลงจานะจะมีแอดมินคอยรับสายนะครับร้านของผมอยู่ในหมู่บ้านนาราเลคแอนด์พาร์คนะครับผมอยู่ในบ้านหลังสุดท้ายเลยครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะครับผม
ค่ะการจองคิวล่ะคะยังไง
การจองคิวจองมาที่ตามเบอร์ด้านล่างนะครับก็จริงๆแล้วคิวของผมก็ยาวไปถึงปีหน้าแต่ถ้าทุกคนอยากจะมาทานผมจะพยายามจัดคิวให้ทุกคนได้มารับประทานอาหารจีนสไตล์หลงจา นะครับ ได้ทุกคนครับ
นี
อืม่
นะคุณผู้ชมอร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่ที่รู้คือคิวยาวถึงปีหน้าเอาจริงส้มรับประกันว่าอร่อยแน่นอนนะคะวันนี้ต้อง
ครับ
ขอบคุณเชฟซิดมากๆนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรานะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
หลังจากนี้ไปก็ <laughs> ตามธรรมเนียมค่ะเดี๋ยวเราลุยกันเลยค่ะคุณผู้ชมพูดเหมือนเดิมไม่ต้องอิจฉาเพราะวันนี้13อย่างจะเข้าลงไปในกระเพาะของส้มนะคะ
อืม
เรามาชิมกันเลยค่ะ
ครับ
เอาอะไรดีอะคะ
เป็ด
เป็ดใช่ไหมคะขอบคุณค่ะเราต้องกินกับอะไรคะนี้
ครับ ตอนนี้ก็จะมีซอสนะครับผม
ซอสคือนี้ นี่นะ ทีมงานไม่ต้องยิ้มค่ะเพราะว่าคนกินก่อนก็จะได้เปรียบอะนะคะ ช่วงหน้าส้มจะพาไปที่ศูนย์การเรียนรู้บ้านของพ่อที่นี่นะคะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะส้มอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านของพ่อค่ะแหมดูจากชื่อแล้วนะคะวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหละซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเข้ามาเหมือนส้มมาเรียนรู้เนี่ยนะที่นี่ดีอย่างหนึ่งค่ะฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเยี่ยมมากเลยแต่ทีนี้ดูจากทางด้านหน้านะโอ้โหดูสิคะบรรยากาศทางด้านในต้นไม้เขียวขจีคนก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะและที่สำคัญมีขนมมากมายให้ส้มได้เลือกซื้อนะแล้วก็ได้ช้อปปิ้งกันด้วยค่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมรายการเที่ยวทั่วจีนไปทำกิจกรรมต่างๆการของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านของพ่อพร้อมหรือยังคะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วตามส้มไปด้านในกันเลยค่ะไปค่ะ คุณผู้ชมคะพอเราเข้ามาที่ศูนย์การเรียนรู้บ้านของพ่อแล้วเนี่ยนะคะ แน่นอนว่าการทำกิจกรรมในแต่ละฐานเนี่ยก็ต้องมีผู้ที่มาแนะนำกันสักหน่อยนะคะ วันนี้อยู่กับพี่อดัมค่ะ ผู้ดูแลศูนย์การเรียนรู้บ้านของพ่อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาพร้อมกับกิจกรรมแรกของเราสานปลาตะเพียนนะจ๊ะก่อนที่จะสานปลาตะเพียนเนี่ยนะคะเดี๋ยวต้องมาถามพี่อดัมกันหน่อยว่าที่ศูนย์การเรียนรู้บ้านของพ่อเปิดมากี่ปีแล้วคะพี่
ขึ้นปีที่ 4 แล้วครับ
ปีที่ 4 หรอ
ใช่ครับ
ความเป็นมาของที่นี่ทำไมถึงเปิดอะคะ
ผู้ก่อตั้งก็คือเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่
ค่ะ
2 ของตำบลภูเขาทองด้วยครับ
อ่า
ผู้ใหญ่อมรินทร์เซนเสถียรครับ
ค่ะ
ก็คือสร้างที่นี่ขึ้นมาเพื่อเป็นให้กับลูกบ้านตัวเองได้เข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ
อืม
โดยการเอาที่ดินของตัวเองนะครับ แล้วก็นำเอาหลักการปรัชญาในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ มาปรับใช้ในพื้นที่
ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมนะก็เดี๋ยวเรามาสานปลาตะเพียนกันเลยค่ะ
มือขวาด้านบนนะครับพัน4นิ้วด้านมือซ้าย
ค่ะ
2 รอบแบบนี้เลย นิ้วโป้งกดด้านหน้านิ้วกลางหนีบด้านหลัง
นิ้วโป้งกดด้านหน้าเดี๋ยว อยากทราบประโยชน์ของกิจกรรมนี้ค่ะการสานปลาตะเพียน
ครับ
อันนี้ได้ประโยชน์อะไรอะคะ
หนึ่งก็คือการฝึกสมาธิด้วยนะครับอย่างหนึ่งนะครับ
ใช่ไหม
แล้วก็อย่างที่สองก็คือเป็นเหมือนกับการอนุรักษ์
ค่ะ
เพราะว่าการสานปลาตะเพียนจากใบลานเนี่ยมีมาแต่โบราณแล้วนะครับหลายๆอย่าง
ใช่
เราอาจจะเห็นในหลายๆที่ที่เขา สานปลาตะเพียนนะครับ อย่างจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็เป็นหลักเลย เพราะว่าในหลายกิจกรรมของจังหวัดก็จะมีตัวโลโก้ตัวนี้ด้วยครับ
กิจกรรมแรกผ่านไปแล้วนะคะคุณผู้ชมกิจกรรมต่อไปคือ
ทำไข่เค็มดินสอพองครับ
นี่อันนี้คือกิจกรรมโปรดของส้มเลยรอมานานแล้วนะคะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปที่กิจกรรมที่2กันต่อเลยค่ะ คุณผู้ชมคะกิจกรรมสุดท้ายวันนี้นะคะนี่เลยกิจกรรมโปรดที่ส้มบอกค่ะการทำไข่เค็มนะ
ครับไข่เค็มดินสอพองครับ
มีอะไรบ้างอุปกรณ์วันนี้
อุปกรณ์ขาดไม่ได้เลยก็ต้องมีไข่เป็ดก่อนนะครับที่บ้านพ่อเราเลี้ยงเป็ดไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ นี่ ใช
ออก่ไข่มานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ดินสอพองนะครับ
อืม
เกลือแกงธรรมดาเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ขี้เถ้าแกบ
ค่ะ นี่แล้วก็
นะครับขั้นตอนการเตรียมนะครับ
นี่ค่ะ
ก็คือเอาดินสอพองแห้งๆเนี่ยแช่น้ำไว้ก่อน 1 คืนนะครับ
ค่ะ
พอเช้ามาเราเทน้ำออกนะครับ
ค่ะ
ก็เติมเกลือไปนะครับ สัดส่วนก็คือถ้าใช้ดินสอพอง 1 กิโลเกลือจะใช้ประมาณ 2.5 ขีดถึง 3 ขีดนะครับ ผสมให้เกลือละลายแล้วก็พร้อมที่จะพอกไข่ได้เลยครับ
อืม ค่ะ เดี๋ยวเราทำกันเลยดีกว่าเราทำยังไงคะต้องมีแก้วด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวใส่แก้วครับอันนี้เป็นแก้วรี่ไซเคิลของที่นี่ครับ
นี โหทุกอย่างที่นี่ perfect จริงๆคุณผู้ชมนะใช้งานได้อย่างคุ้มค่าเลยค่ะหยิบไข่เค็มมาเลย
ได้ครับหยิบมาได้เลยครับ
แล้วพอเสร็จจากขั้นตอนนี้เราก็เอามาใส่ลงไป
ใช่ครับ
พอเราใส่ลงไปเสร็จปุ๊บคำถามคือเมื่อไหร่กินได้
ก็จะมี2 step มี 2ช่วงเวลานะครับนับจากวันที่ทำวันนี้นะครับไป8วันก็สามารถทำเป็นไข่เค็มดาวได้
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าไข่แดงเริ่มแข็งเป็นลูกกลมๆแล้วนะครับแล้วก็ไข่ขาวยังเค็มไม่มากนะครับเอาไปทอดไข่ดาวได้นับต่อไปอีก7วันก็สามารถเป็นไข่เค็มต้มเหมือนกับที่เราเคยทานกับข้าวต้มครับ
อื ม ค่ะ อืม สุดท้ายนี้ค่ะพี่อดำค่ะทิ้งท้ายให้หน่อยใครอยากจะมาเหมือนส้มศูนย์การเรียนรู้บ้านของพ่อกิจกรรมมีอะไรบ้างนะคะค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เปิดปิดกี่โมงเชิญได้เลยค่ะ
ก็เริ่มต้นนะครับศูนย์การเรียนรู้บ้านของพ่อเนี่ย เปิดตั้งแต่8นาฬิกานะครับ8โมงเช้านะครับถึง 17 นาฬิกานะครับคือ5โมงเย็นนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมก็มีง่ายๆต้อนรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่การทำไข่เค็มดินสอพองสานปลาตะเพียนจากใบลานนะครับ
อืม
ปลูกต้นไม้นะครับแล้วก็ยังจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการให้อาหารสัตว์นะครับสามารถป้อนนมแพะได้ให้อาหารปลาได้นะครับสำหรับบุคคลทั่วไปที่มาเป็นครอบครัวเดินมาเที่ยวนะครับแต่ถ้าเป็นหน่วยงานหรือว่าโรงเรียนนะครับน้องๆนักเรียนมาทัศนศึกษาหน่วยงานมาศึกษาดูงานเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเพิ่มเติมอีกนะครับ อย่างเช่นการ ชมสาธิตโรตีสายไหมนะครับรวมไปถึงการออกแบบพื้นที่ด้วยนะครับจะได้
อื ม ค่ะ
ทดลอง ออกแบบพื้นที่จริงนะครับแล้วก็กิจกรรมดำนาด้วยครับ
นี่แหละนะอันนี้เหมือนเป็นไฮไลท์เลย
ใช่ครับ
นะคะสำหรับกิจกรรมต่างๆให้พี่อดำได้บอกนิดนึงนะคะกิจกรรมก็คือถ้าเข้ามาเรียนรู้นะคุณผู้ชมฟรี
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าทำกิจกรรมเท่าไหร่นะคะ
20 บาทเท่านั้นครับ
เท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็มากันได้เปิดทุกวันเลย
ใช่ครับไม่มีวันหยุดใช่ครับ
ไม่มีวันหยุดด้วยตั้งแต่8โมงเป็นต้นไปค่ะวันนี้ขอบคุณพี่อดัมมากๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมกับรายการเที่ยวทั่วจีนค่ะกลับมาติดตามกันได้ทุกวันเสาร์เวลา 11 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา30 นาทีทางช่อง True4U ช่อง 24 นะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะเรามีกิจกรรมสนุกให้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะคุณผู้ชมทาง Facebook Fanpage China Story ค่ะวันนี้ส้มกับพี่อดำลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ